การบูชานั้นไม่เฉพาะการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนเท่านั้นบูชาไม่มีธูปมีเทียนก็ได้ที่จริงชาวบ้านเราก็ใช้อยู่แล้วเหมือนกันอย่างเช่นหนุ่มๆสาวๆรักกันแต่ละฝ่ายก็ชอบพร่ำพรอดว่าเธอเป็นยอดบูชาของพี่ EP ที่แล้วนะครับเราพูดถึงเรื่องของการบูชาเนี่ยทำยังไงนะครับก็มีอยู่3หัวข้อก็คือปักคันหะสักการะและก็สัมมานะนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าปักคันหะเนี่ยมันเป็นยังไงบูชาแบบปักคันหะนะครับ ปักคันหะแปลว่ายกย่องได้แก่การเชิดชูเทิดทูนสนับสนุนตรงกับที่เราพูดกันทุกวันนี้ว่าเชียร์ เราสนับสนุนใครหรือเชียร์ใครก็หมายความว่าเราบูชาคนนั้น น่าคิดนะ ในการเลือกคนจะเป็นผู้แทนหรือเลือกหัวหน้าเลือกกรรมการเลือกให้รับยศเลือกให้รับบำเหน็จซึ่งเป็นลักษณะของการยกย่องเป็นลักษณะหนึ่งของการบูชาเหมือนกัน เพราะการเลือกนั้นแสดงว่าผู้เลือกเห็นดีเห็นชอบเทิดทูนเขา บูชาอย่างนี้เป็นการบูชาแบบปักคันหะ คือบูชาด้วยการยกย่องการที่ศาสนิกทำการสวดสรรเสริญคุณของพระศาสดาหรือพระผู้เป็นเจ้าเป็นใหญ่ในศาสนาของตนก็เป็นการบูชาแบบนี้เหมือนกัน เท่านี้ท่านจะได้เห็นบ้างแล้วว่าการบูชานั้นไม่เฉพาะการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนเท่านั้นบูชาไม่มีธูปมีเทียนก็ได้ที่จริงชาวบ้านเราก็ใช้อยู่แล้วเหมือนกันอย่างเช่นหนุ่มๆสาวๆรักกันแต่ละฝ่ายก็ชอบพร่ำพรอดว่าเธอเป็นยอดบูชาของพี่ <laughs> เธอเป็นยอดบูชาโบราณโบราณหรือไม่ก็ชีวิตนี้หนูจะขอบูชาคุณคนเดียว มีไหมสมัยนี้มีไหมไม่น่าจะมีนะบูชาเลยนะ และคำอื่นๆทำนองเดียวกันนี้คำว่าบูชาที่เขาว่ากันนี้ท่านเข้าใจว่าอย่างไรเขาจุดธูปจุดเทียนบูชาคนรักหรือเปล่าเปล่าเลยไม่มีใครไปหาคนรักแล้วซื้อธูปเทียนไปหาไปจุดบูชาด้วย แต่บูชาที่ว่านี้หมายถึงว่าเขาได้มอบตัวมอบใจไว้กับคนที่เขาบูชาเท่านั้น สำนวนผู้เช่นนี้นับว่าตรงกับความหมายของการบูชาอย่างยิ่งคือตรงกับการบูชาแบบปักคันหะนี้ นะครับอันนี้เป็นนิทานแล้วนะพ่อหนุ่มเสกเสือนะครับนี่หัวข้อพ่อหนุ่มเสกเสือ ในคัมภีร์มงคลทีปนีตอนอธิบายความหมายของการบูชาท่านยกนิทานเรื่องหนึ่งมาประกอบคำอธิบายทำให้เราเห็นเจตนารมณ์ของท่านผู้อธิบายความหมายของการบูชาอย่างไรนิทานนั้นมีว่า ในสำนักของท่านอาจารย์ทิสาปาโมกเมืองตักกศิลามีเด็กหนุ่มมามอบตัวเป็นลูกศิษย์อยู่จำนวนหลายร้อยคนเด็กเหล่านั้นเรียนวิชาต่างๆกันตามแต่ความสมัครใจของตนบ้างก็เรียนศิลปะบ้างก็เรียนเวทมนต์กลคาถาตามอัธยาศัยในบรรดาเด็กหนุ่มเหล่านั้นมีอยู่คนหนึ่งนิสัยค่อนข้างจะเกเรเธอชื่อสันชีพนะชื่อสันชีพนะครับ พ่อหนุ่มคนนี้เลือกเรียนวิชาเวทมนต์เฉพาะอย่างยิ่งมนต์เสกสัตว์ที่ตายแล้วให้คืนชีพว้าว มนต์ประเภทนี้โดยปกติแล้วจะต้องเรียนควบกันไว้สองทางเรียนทั้งมนต์เสกให้ฟื้นเรียนทั้งมนต์เสกให้ตายนะเรียนให้เสกให้ฟื้นก็ต้องฟื้นได้ก็ตายได้เหมือนเรียนผูกเรียนแก้ อ้าวชิบหายมีอธิบายต่อไปว่าเรียกว่าเรียนผูกแล้วต้องเรียนแก้ นะติดนิสัยชอบอธิบายกลางคันนะ แต่สันชีพเรียนไว้แล้วเพียงฝ่ายเดียวคือมนต์เสกให้ฟื้นอีกอย่างหนึ่งยังไม่ได้เรียน ครั้นอยู่มาวันหนึ่งสันชีพและเพื่อนๆคอเดียวกันได้เข้าป่าหาฟืนอันเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของพวกศิษย์ในสมัยโน้น ครั้นเข้าไปถึงกลางดงใหญ่ก็ไปเจอเสือตายเข้าตัวหนึ่งสันชีพเอ่ยอวดอ้างตัวเองขึ้นว่า ข้าเสกพรวดเดียวก็ฟื้นนะ ลูกพี่ทำได้จริงหรือนะสมุนคนหนึ่งก็บอกนะครับทำไมจะทำไม่ได้เสกเสือตัวเดียวปอกกล้วยเข้าปากเสียยังง่ายกว่านี่สันชีพคุยนะครับพี่แน่อย่างนั้นเชียวหรืออีกคนชักสงสัยโธ่พูดก็ว่าจะคุยใครอยากดูมั่งล่ะนะอีกคนก็ยั่วบอกว่ามันจะไม่จริงอย่างที่พี่ว่าละสิอันนี้ยั่วนะสันชีพก็บอกว่าเออแน่ทำไม่ได้อย่านับถือแล้วกัน แล้วก็อีกคนหนึ่งก็บอกว่าลูกพี่นี่มือแน่จริงๆข้าเชื่อ นะ สันชีพก็เลยบอกว่าเอาหรือยังล่ะเขาจะแสดงให้ดูจะเสกให้ดูจะทำให้ดูนะคนก็บอกเอาเลยลูกพี่นะครับเมื่อคนขี้อวดโดนลูกยอเข้าใครจะทานได้สันชีพว่ามนเสกพรวดเข้าที่ร่างเสือพยักร้ายคืนชีพขึ้นมาอย่างประหลาดมันลืมตาขึ้นลุกยืนสะบัดตัวมองดูรอบๆข้างรู้สึกหิวโหยโรยแรงมากเพราะตั้งแต่ตายมาอาหารยังไม่ตกถึงท้องสักคำเดียวโชคอะไรอย่างนั้นมันเห็นพ่อหนุ่ม 4-5 คนยืนจับกลุ่มอยู่ข้างๆเสือร้ายไม่รอช้าพร้อมกับแยกเขี้ยวคำรามยังไม่สุดเสียงเท้าของมันก็ตะปบลงที่ร่างของเด็กหนุ่มสันชีพนักเสกเสือเป็นคนแรกแล้วลูกสมุนคนที่1 2 3 4ก็ถูกถลกหนังฉีกเนื้อเป็นอาหารเสือไปตามๆกัน นิทานเรื่องนี้ยกขึ้นอ้างเป็นตัวอย่างในแง่ว่าการบูชาคนไม่ควรบูชาเป็นผลร้ายอย่างนี้ แต่ที่ข้าพเจ้าจะนำมาสาธกสาธกแปลว่ายกตัวอย่างนะครับแต่ที่ข้าพเจ้าจะนำมาสาธกไว้ที่นี้เพื่อให้ท่านผู้อ่านลองสังเกตดูการกระทำที่เรียกว่าบูชาคือทำอย่างไรจากนิทานพ่อหนุ่มเสกเสือนี้เราจะเห็นได้ว่าการหนุน นะก็คือการแบบ สนับสนุนเชียร์ก็เป็นการบูชาการบูชานั้นอาจมีได้ทั้งทางถูกทางผิดบูชามิใช่จะต้องนั่งสงบใจว่ายัมมหาโขนะอันนี้เป็นแบบบทบูชาเหมือนแบบ โยโซภควาระหังสัมมาสัมพุทโธอย่างเงี้ยนะ พลางพนมมือนอบน้อมอย่างเราบูชาพระเท่านี้เท่านั้นนะ แม้ว่าใครคนหนึ่งชูกำปั้นตะโกนเชียร์ใครอีกคนหนึ่งเอาเลยลูกพี่ลูกพี่ฟาดแม่งเลยอย่างนี้ก็เป็นการบูชาเหมือนกันนี่ผิดถูกยังไม่ว่ากันแต่ความหมายของการบูชานะว่ากันเพียงเท่านี้เสียก่อนนะครับเป็นไงEP นี้เข้มข้นนะครับเข้าใจแล้วเนาะว่าการบูชาแบบปักคันหะนะครับปักคันหะก็คือการหนุนการเชียร์นะการสนับสนุนการแบบเอาเลยเอาเลยเนี่ยก็ถือเป็นการบูชานะครับเราเผลอบูชาใครโดยไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่านะครับลองคิดดูนะหวังว่าจะชอบนะครับสำหรับ EP นี้แล้วพบกัน EP หน้าครับ